มาเด้อค่ะ กินสเต็ก สเต็กเนื้อ หน่อไม้ฝรั่ง แล้วก็จะกินทาโก้ด้วยนะคะทุกคน อันนี้ก็ <laughs> เครื่องปรุงของเรา หอมหอมหัวใหญ่กับพริกหวานเนาะผักเคลเนาะอะโวคาโดของเราก็อยู่ทางนี้ค่ะ กินกินแล้วก็อยากกินอีกค่ะทุกคน มาทำสเต็กเนื้อให้พ่อใหญ่ แล้วตัวเองก็จะกินไก่ทาโก้ มาเด้อค่ะเด้อ เอาเฮียนำค่ะ อันนี้ไก่ทักจะใส่ไก่นะคะวันนี้ เนื้อสเต็กก็จะกินทีหลังค่ะ นี่ค่ะทุกคน ใส่ที่เราอยากกินเนาะอะโวคาโด มา ใส่เข้าไปรวมกัน ผักก็ไม่ได้ใส่นะคะ <laughs> มันใส่หลายอย่างเนาะทำเอามาสองแผ่น แซ่บค่ะทุกคน คำใหญ่ๆค่ะ จะกินเนื้อสเต็กนะคะทีเนี้ย โอ้ย เอาตอนน้อยๆค่ะทุกคน ชอบที่สุกๆ อันนี้ไม่มีมันค่ะทุกคน แต่ยายลิซ่าชอบอันที่ติดมัน แต่พ่อใหญ่เขาเอาอันนี้ เขาบอกว่าไม่มีมัน เขาชอบอันนี้เขาว่า อร่อย ดูท้อง กินปานไหนก็ท้องยังร้องจอกจอก หอมทะพริกหวานทำไว้ทีเดียวค่ะทุกคน ลิซ่าทำเมื่อเช้า อยากกินทาโก้ก็แค่อุ่นเนื้อแล้วก็อุ่นแป้งมากินเลย สะดวกสบาย ง่ายดี อันนี้ใช้หอม ใช้หอมแบบหวานค่ะ จะเข้ากันอร่อย เห็ด เห็ดจี่ในกระทะ อุ๊ยอร่อย กินเหมือนเห็ดระโงกปิ้งว่านเดา กินอย่างนั้นเลยค่ะ เหมือนเห็ดละโงกบานๆแล้วเราก็มาย่างตำแจ่ว เนื้อสเต็กอร่อยมากค่ะทุกคน ทางโน้นอิ่มแล้ว ไปแล้วนะคะ